6.75 วิอ่ะไม่อยากจะโม้ เป็นร้อนในยังไม่หายเลยอะครับทุกคนโอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTv กับผมที่ตอนนี้กำลังเป็นร้อนในอยู่ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะลองมาจูน c8 ดูนะครับมาดูซิว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะ c8 คันนี้ถ้ามันอยู่ในมือผมนะถ้าผมได้จูนเนี่ยบอกเลยว่าโคตรแรงนะขี้โม้ไปก่อน <laughs> ผมจะ reset เกียร์ก่อนนะครับแล้วก็จะลองไปวิ่งดูว่าเกียร์ไหนควรปรับขึ้นหรือปรับลงนะครับเราจะลองดูอันนี้เกียร์แค่ reset อย่างเดียวนะครับดูที่มันจะขนาดไหนกันเชียว เอ้ามันทำไมมันก็แรงอยู่นะ แต่เกียร์7สูงไปเอ้ยทำไมมันแรงจังวะ c8 น่ะ เฮ้ยนี่มันแรงจริงอันนี้ผมยังไม่จูนนั่นน่ะแต่ว่าทุกเกียร์มันก็ยังสูงอยู่นะครับผมก็จะเอานี้ลงซะหน่อยปรับมาประมาณนี้นี่ผมชอบแบบนี้แล้วก็เอานี้ลงซะหน่อยนะครับลองจูนมั่วๆไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาปรับทีหลังประมาณนี้มันจะได้ไหมลองไปวิ่งดูอันนี้ผมจูนมั่วนะทุกคนจูนคร่าวๆไว้ก่อน ดูจากทรงแล้วมันยังไม่ได้วะบางเกียร์มันก็ต่ำบางเกียร์มันก็สูงอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ออกตัวใหม่ โอเค3ต้องขึ้นอีกนะครับเกียร์1ต้องขึ้นอีกด้วย4ก็ต้องลงอีก5ก็ต้อง พอดีละ โอเคเกียร์1รอบมันต่ำเกินแล้วก็ขึ้นอีกอ่ะเป็น75เลยแล้วกัน เกียร์2เอา70เกียร์3ขึ้นอีกเกียร์4เกียร์4ลงอีกเกียร์5น่าจะลงอีกโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองไปวิ่งกันดู โอเคออกตัวดีแล้ว2ก็ดีแล้ว3สวยโคตรดีอ่ะอันนี้7แล้วเหรอเอ้ย5นี่หว่าโอ้ยรีบนับไปไหนเนี่ย5มันต่ำไปว่ะทุกคน5มันต่ำไปเฮ้ยแต่ถ้าลองวิ่งโหมด drift ผมว่าน่าจะแรงอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวผมลองใช้โหมด drift วิ่งดูลองใช้โหมด drift วิ่งดูครับผม เปิดตอนนี้เลยแล้วกัน เฮ้ย <laughs> ไม่ได้รถมันแรงโพดรีบเปิดไม่ได้วะทุกคนรถมันแรงเกินอ่ะเราต้องเปิดตอนที่ความเร็วสูงๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคขับไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยเปิดประมาณไหนดีว่าถึงจะเปิดอ่ะประมาณนี้แล้วกัน300กว่าเนี่ย โอ้โหไม่ได้วะเปิดโหมด drift ไม่ได้เลยรถมันแรงเกินอ่ะเปิดโหมด drift นี่คือไปเลยหรือว่าผมต้องลองกดล็อกถนนดูวะนี่ก็ลันอีกจะเอาให้ได้เลยใช่เอาใหม่เอาใหม่ มาผมกดล็อกถนนแล้วรอบนี้ เกียร์5ละเฮ้ยมันก็แรงอยู่นะทำไปเล่นไปถ้ามันวิ่งถึง600เนี่ยก็ถือว่าโคตรแรงเลยแต่ดูทรงแล้วถึงแน่นอนครับถึงแน่นอน600โหเดี๋ยวดูรถโคตรสายเลยอะมันไม่ถึงเอ๊ะจะพูดว่าไงดีวะรถมันน่าจะสายมั้งมันก็เลยแบบขึ้นยากแล้วผมจะลองปิดล็อกถนนดูปิดล็อกถนนก็คือเรียบร้อยเลยครับ C8 นี่คุมไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยในความเร็วสูงๆอ่ะ5มันสูงเอ้ยไม่ใช่5มันต่ำไปอ่ะผมเอาเกียร์5ขึ้นก่อนเอา5ขึ้น เป็น70นี่ก็ขึ้นอีกนี่ก็ขึ้นอีกแค่นี้น่าจะได้ขับสนุกสนุกแล้วมั้งเราจะลองไปแข่งกับคนในโหมดออนไลน์ดูนะครับแข่งในโหมดทะเลทรายเลยมาดูซิว่าใครจะแข่งกับเราปะเฮ้ยรถคันสีชมพูนี่มันน่าจะเป็นรถแรงที่สุดในเกมแล้วอะเท่าที่ผมคิดอะนะมาว่านายมาดิคนคิดว่าผมจะสู้ได้ปะน่าจะได้แหละระดับผมแล้วไป โอ้โหออกตัวโคตรดีอะ ออกตัวดีจัด กี่วิวะโอ้โห 8.04 วิโคตรดีเอ้าแต่ทำไมเขาขึ้น21วิวะเกมอะไรวะเนี่ยเป็นไงบอกแล้วโคตรแรงอ่ะ8วิเลยไหนจะแข่งอะไรอีกวะกระบะซิ่งกระบะซิ่งเดี๋ยวท้ากระบะซิ่ง อ๋อท้ากระบะซิ่งเลยเขารับคำท้าว่ะไปมาดิครับก็มาดิครับเขา burn ไหมน่ะได้ burn มา burn กลับไม่โกง burn มา burn กลับไม่โกงอะครับ เดี๋ยวนะแต่ทำไมผมมันเป็นแบบนี้วะ burn ได้นิดหน่อยนะครับไป นิดหน่อยก็เอาเว้ย เอ้ยกินขาดเลยน่ะชิวๆอะครับกี่วิวะเวลาดีขึ้นปะ 8.10 วิก็ปกตินะอย่างไงล่ะเอาอีกเป้าน้อยผมไม่ธรรมดา8วิในห้องนี้จะมีใครชนะผมไหมเนี่ย <laughs> โคตรขิงอะขิงเกินขิงเกินพี่ชายเฮ้ยเขาทำอะไรกันวะ ไม่รู้เขาทำอะไรกันก็ไม่รู้ไปดีกว่าเราไปหาคนเฮ้ย C8 เหมือนกันว่ะต้องท้าแข่งแล้วต้องท้าแข่งแล้วป่ะไมโลเฮ้ยอันนี้คนที่อยู่ใน stream วะนี่ <laughs> ไอ้คนที่อยู่ใน stream ผมจำน้องเขาได้ก็มาดีครับ FC ก็ไม่เว้นอ่ะFC ก็ไม่เว้นโอ้โหโคตรแรงเรียบร้อยครับผมกินขาดฮะ 8.02 วิว่ะโคตรแรงอ่ะน้องเขาไม่ยอมว่ะ <laughs> อะไรครับหน้าเขาจะ burn ปะเดี๋ยวทรงแล้วจะ burn ไหมไม่ burn ว่ะ <laughs> นึกว่าจะ burn แข่ง เฮ้ยออกตัวมันช้าว่ะรอบนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาสับไว้ <laughs> สับไว้ว่ะ ได้น้องเล่นสับอย่างนี้ใช่ปะโหสับไว้7วิเลยได้เลยน้องชายเดี๋ยวพี่เอาคืนน้องชายได้เลยเดี๋ยวพี่เอาคืนครับน้องชายเดี๋ยวพี่เอาคืนครับเดี๋ยวพี่เอาคืนครับ สับสับสับ อ่ะยังไงชนะไหมชนะ <laughs> พี่สับเร็วกว่า 6.75 วิอ่ะไม่อยากจะโม้เอาดิ 6.75 วิเลยนะเอาสับอีก สับอีก สับ ควันลืมควันลืมโอ้โหดูควันชิวๆครับน้องรถโคตรแรงอ่ะ 6.7 วิอ่ะครับพลังสับไวของ AiBoxzTV สับมาสับกลับไม่โกง <laughs> เฮ้ยลืมปรับโหมดเฮ้ยอะไรวะน่ะ <laughs> อะไรวะน่ะเดี๋ยวผมทำบ้างดีกว่า อ่ะ เอ้า ทำไมผมทำไม่ได้อะ ทำไงวะเกิดอะไรขึ้นกับน้องชายเฮ้ยเขาขายรถเหรอขาย40 ล้าน40 ล้านเลยเหรอโอเคมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วว่ะทุกคนไม่มีอะไรให้ทำแล้วประมาณนี้เลยสำหรับสูตร C8 แรงๆไม่รู้จะแรงหรือเปล่าน่าจะแรงแหละเพราะว่าแข่งไปแพ้แค่รอบเดียวเองเพราะว่าโดนสับ